แถลงข่าวการจัดการประกวด Mister National Universe สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเป็นเวทีระดับโลกกันเลยล่ะค่ะสำหรับการจัดการประกวด Mister National Universe สองพันยี่สิบสอง หลังจากโควิดเริ่มซาก็ได้เวลาหันมาใส่ใจด้านการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง โดยในปีนี้คุณสุมณี คุณะเกษมประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กองประกวด Mister National Universe รวมพลังกับ ซี อี โอ พันล้าน หมอกี้ อังคณา มาดามพลังงาน มาดามนาเดีย ศศินันท์ สิริธรรมโชติ ดรรณิดา นกไทยเจริญ คุณกี้ ปัทมาภรณ์ นารายพันธ์ และคุณเพชร อิฐภูมิธนัทโชค ร่วมผนึกกำลังจัดการประกวดสุภาพบุรุษนานาชาติ Mister National Universe ครั้งที่สี่ โดยครั้งนี้นะคะเน้นทำกิจกรรมเก็บตัวที่จังหวัดสุพรรณบุรี อุทัยธานีและหัวหิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จนถึง หก มิถุนายน และมีผู้เข้าร่วมการประกวดกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะนะคะ ที่ทางกองประกวดยังเห็นว่าดิฉันมีความสามารถที่จะมาช่วย ต่อยอดนะคะ แล้วก็สนับสนุนนะคะ
ปีนี้ก็ค่อนข้างพร้อมมากนะคะ หลังจาก ทางรัฐบาลไม่ต้องมีการกักตัวผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังมีหลาย ๆ ประเทศที่ยังติดขัดปัญหาในการเดินทางมาอยู่นะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าปรับเปลี่ยนอะไรได้ คิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะทะลักเข้าไทยล้นหลาม แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนปีนี้ที่ที่มา ยี่สิบหก ประเทศ แล้วก็แต่ละคนอยู่เกินอยู่หลังจากประกวดเสร็จก็จะอยู่ต่อเพื่อท่องเที่ยวอีก
ครับซึ่งปีนี้นะครับเป็นการจัดการประกวดครบรอบ สี่ ปีนะครับ หนุ่มที่จะได้เข็มกลัดหรือว่าได้ครองตำแหน่งนะครับ จะไม่หล่ออย่างเดียวแน่นอนครับ ความหล่อคืออันดับหนึ่ง แต่ที่ดีกว่านั้นนะครับ คือเวลาที่คุณพูด เวลาที่คุณอยู่กองนะครับ คุณต้องแสดงศักยภาพของคุณออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เวลาจับไมค์แล้ว คุณต้องพูดเก่ง คุณต้องฉลาด แล้วคุณต้องรู้ว่า เวลานั้นคุณควรทำอย่างไร แล้วก็โชว์ให้ทุกๆประเทศเห็นว่าคุณมีความพร้อมจริงๆ ทั้งด้านหน้าตาความคิดทัศนคติ และก็บุคลิกภาพครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเป็นคนรักโลกนี้นะครับผมแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อสังคมครับผม นี่คือตัวแทนของ Mister National Universe สองพันยี่สิบสอง ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
สำหรับเวทีผู้ชายนะคะ Mister National Universe ปีนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับเป็น Grand Winner เนี่ยจะได้รับเข็มกลัดประดับเพชรนะคะ มูลค่ากว่า สามแสน บาทนะคะ และนอกจากนั้นก็จะได้ที่พัก ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ โรงแรม ห้า ดาวอย่างเดียวเลย เพราะว่าคอนเซปต์ของเวทีก็คือ Where Pageantry and Luxury Meet นะคะ มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ครับผมสำหรับเวที Mister National Universe ของเรานะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ สี่ นะครับผม แล้วก็ผมอยากจะฝากไปถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็คนไทยทุกคนนะครับ เวทีนี้เป็นเวที ที่ทรงเกียรติ และก็เป็นเวทีของคนไทย สร้างขึ้นเป็นแบรนด์ของคนไทย แต่ตอนนี้นะครับ เวทีเราดังไปถึงระดับโลก แล้วก็มีตัวแทนจากต่างประเทศนะครับ ซื้อลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะส่งหนุ่มหล่อ เพื่อเข้าสู่เวทีประกวดของเรานะครับ ผมอยากให้คนไทยทุกท่านนะครับ ร่วมกันสนับสนุน ร่วมกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพจของเรานะครับ เพื่อให้เวที Mister National Universe ของเราเนี่ยโด่งดัง แล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูเกียรติของประเทศไทยนะครับผมขอบคุณแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ